สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับผม วันนี้วีก็มาหาเห็ดครับผม บ้านวีฮ้องว่าเห็ดหล่มนะครับเนาะ เห็ดหล่ม มาเวลาตอนกลางคืนครับ เพราะว่าถ้ามาตอนเจ๊านี่ มันบ่ตันเปิ้นนะครับเนาะ ตอนนี้เฮาเซาะผ่ออยู่ครับเนาะ ว่ามันมีเต้าใดครับ นะครับ มาด้วยกันสองคนเปื้อนครับผม ทางก็จะชันหน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวลองเซาะผ่อก่อนนะครับเนาะ ว่าเจอบ่เจอครับ หน้าเห็ดก็กินเห็ดครับผม นะครับ วิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนบ้านๆ ครับผม ปะแล้วครับ ปะละดอกแล้วครับผม อันนี้ครับผม เห็ดหล่มนะครับเนาะ ได้ละหนึ่งดอกครับ นี่ครับ นี่ฮ้องว่าเห็ดหล่มนะครับ ที่บ้านผมนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เหมาะกับแล้วครับผม นี่ครับ ตำน้ำพริกครับผม เห็ดหล่มนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ ว่าเฮาจะได้นักก่อครับคืนนี้นะครับเนาะ เดินเรื่อยๆ ครับผม เซาะหาไปครับ นะครับเนาะ ม่วนนะครับผม มาหาตอนกลางคืนครับ เซาะไปครับผม นี่ครับ ม่วนครับผม ปะดอกแล้วครับผม นี่ครับ เห็ดครับผม นี่ครับ เอาตำน้ำพริกครับผม เหมาะกับแล้วครับ ครับ ครับ หากันไปครับ เซาะกันไปครับผม กลางคืนครับผม เวลาประมาณนี้ เวลา 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่ม เมืองไทยนะครับ บ้านผมนะครับ หาสองคนเปื้อนครับ เปื้อนว่าตำน้ำพริกลำครับ ได้ครับ ลำได้ครับผม เห็ดหล่มนะครับเนาะ เห็ดด่าน เห็ดด่านหรือว่าเห็ดหล่มนะครับ <coughs> หาไปครับผม ฮะ โอ้ นั่นหน้าผาครับคุณ ลึกครับผม เซาะไปครับ นะครับผม ปะครับ หั้นสองดอกครับผม นั่นครับ ม่วนครับผม มาได้เปื้อนนะครับเนาะ เซาะเห็ดเมื่อคืนครับ ถ้าเซาะเมื่อวันมันบ่ตันเปิ้นครับ นี่ครับ นี่หนึ่งดอกครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใส่ถุงไว้ครับ
ลูกมัน
นี่ นี่ลูกมันครับ
เดี๋ยวเอา เอา
อันนี้ลูกมันนะครับเนาะ เอามันได้ครับ ไว้ให้มันเกิด เอาไป ไว้ให้มันใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ลูกมันครับ นี่ครับ แม่นหมดนะครับผม เนี่ยครับ นี่ครับ วิถีชีวิตชาวบ้านๆ ครับผม หาเห็ดเมื่อคืนครับ นี่มันดอกครับผม นี่ อันนี้ดอกใหญ่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้ตำพริกครับผม คุณพระเจ้าครับ ครับ ได้ไปเป็นดอกแล้วครับ เซาะต่อครับ เซาะต่อครับ ม่วนครับผม เมื่อคืนครับผม
ลงได้ก็ลุง
ใครเข้ามาอย่าให้กำลังใจวีด้วยนะครับผม การเซาะเห็ดเมื่อคืนครับ วิถีชาวบ้านๆ ครับผม ม่วนเลยครับ ไปครับ เดินไปครับผม เซาะเห็ดเมื่อคืนครับ ม่วนครับผม นี่ครับ อันนี้วีอยู่กลางป่านะครับ กลางป่าครับ เปื้อนครับ เปื้อนอยู่หน้าไปแล้วครับ บอกครับ นี่ครับ หามาปะดอกแล้วครับผม ปะครับ สามดอกครับผม นี่จีมันครับเนาะ จีมันครับ นี่ครับ นี่จีมันครับ ม่วนครับผม มาเก็บเซาะเห็ดด้วยกันครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ครับ
เอาไว้ผัด
นี่ผัดนะครับเนาะ เนี่ยครับ เห็ดหล่มเห็ดด่านนะครับ บ้านผมฮ้องนะครับเนาะ ไปครับ เซาะโมงใหม่ครับ หาครับผม หาเอาครับผม ต้องเดินหานะครับเนาะ สำหรับเห็ดนะครับ เห็ดนี่ เห็ดที่ว่านี่ผม บ้านวีมันออกที่ดินแข็งนะครับผม ดินแข็งๆ นะครับ มันจื่อเห็ดหล่มมาได้นะครับ หาครับ หาไปครับ เพื่อเจอครับผม นี่ครับ ปะดอกแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับ มาครับ มาเก็บด้วยกันครับ ม่วนดีครับผม เวลานี่ก็ประมาณ โอ้ แม่ง ประมาณ 4 ทุ่มปลายนะครับ นี่ครับ ได้หลายแล้วครับ นี่ครับ จะมาได้เปื้อนสองคนนะครับเนาะ คืนนี้เขาจะมาเซาะเห็ดกันครับ เอาตำน้ำพริก แน่นอนครับ เอานึ่งก็ได้เนาะ
นึ่งได้
นึ่งกับน้ำพริกครับผม
นึ่งได้ ผัดได้
ไปครับ หาต่อครับผม
อันนี้เป็นเห็ดดีจริง
หาไปครับ หามาครับผม ม่วนครับ นี่ครับ ปะแหมดอกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม เหมาะครับผม เห็ดครับ นี่ครับ หลายดอกแล้วครับ วันนี้ครับ ชมต่อไปครับผม คืนนี้ครับ อยู่ด้วยกันยาวๆ เลยครับ การเซาะเห็ดนะครับเนาะ การเซาะเห็ด วิถีชีวิต ใช้ชีวิตภูมิแบบบ้านๆ ครับผม สไตล์บ้านๆ นะครับเนาะ เซาะเห็ดไปคืนครับ เซาะต่อครับ มาด้วยกันครับ มาด้วยกันครับ เซาะเห็ดตอนกลางคืนครับ นี่ครับผม เซาะไปเซาะมาปะมันแล้วครับผม ปะจีมันครับ จีมัน นี่ครับ นี่ครับ มาตรฐานครับ มาตรฐาน มาตรฐานครับ นี่ครับ จีมันครับผม อันนี้ เนี่ย พัด เอาพัดก็ได้ครับ นะครับ จี่น้อยๆ เนี่ยครับ เอาพัดนะครับเนาะ มาตรฐานครับ นี่ครับ จี่น้อยๆ ครับ มาตรฐาน มาตรฐานครับ ม่วนครับผม เซาะเห็ดนะครับเนาะ เซาะไปครับผม เซาะไปทีละนิดทีละน้อยครับผม นี่ก็ได้นักครับ เอาแกงครับ แกงมาตำพริกก็ได้หมดครับ นี่ครับ เซาะแหมครับผม เซาะแหม ม่วนนี่ครับผม มาครับ มาเซาะเห็ดด้วยกัน บรรยากาศกลางคืนครับ อยู่ด้วยกันครับผม กลางป่านะครับเนาะ เซาะมาครับ เซาะมาครับ เซาะมาด้วยกันครับผม เซาะมาเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ป้ามดอกแล้วครับผม มาตรฐานครับ มาตรฐาน มาตรฐานครับ นี่ครับ ม่วนครับผม นี่ ตำพริกครับผม อันที่เป็นจี่เฮาผัดนะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> ม่วนครับ ม่วนครับ เซาะเห็ดเมื่อคืนนะครับเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับผม มาเซาะด้วยกันครับ นี่ครับ เซาะต่อครับ เซาะต่อครับ ม่วนครับผม เซาะมาครับผม เซาะมาติ๊กๆ ครับ เผื่อปะนะครับเนาะ นี่ครับ ปะแล้วครับผม นี่ครับ นี่สองดอกอยู่ด้วยกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้สองดอกอยู่ด้วยกันนะครับเนาะ ม่วนครับผม เซาะเห็ดเมื่อคืนครับ ถ้ามาจ๊าก็บ่ตันเปิ้นครับผม
มันลำเห็ดอะ
เห็ดนี่มันลำนะครับเนาะ เนี่ยครับ ถ้ามาจ๊ามันก็บ่ตันเปิ้นครับ นี่มันดอกครับ นี่ดอกใหญ่ครับผม มาเซาะด้วยกันครับ ม่วนดีครับผม นะครับเนาะ วิถีชีวิตชาวบ้านครับ สไตล์บ้านๆ ครับผม เซาะเห็ดเมื่อคืนครับ เปิ้นว่าเซาะเห็ดกลางวันมันเชยแล้วครับ นะครับเนาะ นี่ครับ นั่นแหละ นี่เปื้อนผมครับ นะครับ ได้ไหม
เน่าละ
เซาะไปครับผม วันนี้มาด้วยกันสองคนครับ กับเพื่อนครับ เซาะมาเรื่อยๆ ครับ พี่ๆ ครับผม เซาะครับ นี่ครับ นี่มันดอกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ปุ้นดอกครับ นี่ครับ
นี่นะ
เซาะมาครับ เซาะมา เซาะมา ม่วนครับผม ม่วนครับ นี่ครับ เหมาะๆ ครับ เห็ดครับผม ครับ อันนั้นเปื้อนผมเอาครับ นะครับ นะครับ ช่วยกันเซาะครับ นี่ครับ นี่ให้เปื้อนผมเอาเลยครับ ออกนักครับผม ออกนักครับเนาะ ต้องใจ๊ไฟแจ้งๆ ครับ ถ้าส่องเมื่อคืนนี่นะครับเนาะ หาต่อไปครับ ม่วนดีครับผม มันจะบ่ออกเป็นหมู่นะครับผม มันจะออกแบบห่างกันสักเมตรเนี่ยครับผม เนาะครับเนาะ ถ้าเฮาไปปะแต๊ๆ มันจะออกเป็นหมู่กันนะครับ สำหรับเห็ด <coughs> นี่นะครับเนาะ เซาะกับเปิ้นสองคนครับ มันบ่ใช่ออกใกล้กันครับผม มันจะออกห่างๆ กันนะครับเนาะ เว้นระยะครับ เว้นระยะ เว้นระยะครับผม เห็ดนี่นะครับเนาะ สำหรับเห็ดหล่มนี่นะครับ มันเว้นระยะครับ หาไปครับผม ม่วนครับ บรรยากาศก็เย็นสบายครับ ตอนกลางคืนครับผม ส่องเห็ดนะครับเนาะ มาเรื่อยๆ ครับ นะครับเนาะ นี่ครับ เจอแล้วครับผม นี่กะปะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ได้อยู่เนาะ นี่ก็ได้ครับเนาะ ม่วนครับ นี่ครับ มาใส่ถุงเปิ้นนะครับ ต่อไปครับผม นี่ครับผม เจอยักษ์ใหญ่ครับผม ยักษ์ใหญ่ครับ นี่ครับ ยักษ์ใหญ่จริงๆ ครับ <laughs> ยักษ์ใหญ่ครับ โอ้ย สองดอกครับผม สองดอกอยู่ด้วยกันครับ มาตรฐานครับ มาตรฐาน ม่วนครับผม นี่ครับ สองดอกอยู่ด้วยกันครับ โอ้ยครับ นี่ครับ โอ้ เหมาะขนาดครับผม สองดอกอยู่ด้วยกันครับ
ยักษ์ใหญ่ดอกนี้ประมาณ
ยักษ์ใหญ่ครับ
30 บาทครับ
30 บาทครับ ดอกที่ว่า เปิ้นผมว่า 30 บาทครับผม แต่สงสัยจะบ่ขายครับ จะเอากินก่อนครับผม หาต่อครับ ม่วนครับผม
มันชอบออกดิน
สำหรับเห็ดหล่มนี่เนาะ เห็ดหล่มนี่มันจะออกดินแข็งๆ เนาะ ดินแข็ง มันชอบดินแข็งครับ ทำไม แล้วจะใดมันจื่อเห็ดหล่ม ฮะ
เปิ้นฮ้องเห็ดด่าน
เห็ดด่าน แล้วเฮาฮ้องเห็ดหล่ม
เฮาฮ้องเห็ดหล่ม
เห็ดหล่มเนาะ
อู้ปิ้นกันน่ะ อู้กลับกันน่ะ
อ๋อ
เพราะเป็นมันบ่หล่มเนาะ
มันบ่หล่มเนาะ มันบ่หล่ม ถ้ามันบ่หล่มมันจะออกนี่เนาะ อ๋อ แย่อยู่ <laughs> นะครับ อะไรอย่าง
เขียดครับ
เนี่ยครับ เขียดครับ เอาหมดครับผม เปิ้นว่าเอาหมดครับ อาวุธครบครันครับผม หามาเรื่อยๆ ครับผม สำหรับเห็ดนี่นะครับผม มันหายากเนาะครับเนาะ จะว่ามันหายากก็หายากอยู่นะครับผม เพราะ 1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับเนาะ 1 ปีมันออกเตื้อหนึ่งนะครับ แล้วต้องเวลาหาเห็ดนี่ต้องดูดีๆ ครับผม นะครับเนาะ ถ้ามองผ่านๆ มันจะบ่ค่อยหันนะครับ ถ้ามันบ่ใจ้ดอกใหญ่นะครับเนาะ แต่ถ้าเซาะแต๊ๆ ครับผม มันจะอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยครับ มันหลบครับผม มันหลบอยู่ปื้นใบไม้นะครับ เนี่ยครับ มันหลบที่เอี้ยครับ เพื่อนๆ ครับ นี่ครับ แต่กะม่วนครับผม นะครับเนาะ ของหายากครับ มันเมินได้กินครับ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งครับผม สำหรับเห็ดนี่นะครับเนาะ นี่ครับ กินกะลำครับผม กินกะลำครับ เซาะเอากะม่วนครับผม สำหรับเห็ด เห็ดหล่มนะครับเนาะ บ้านผมฮ้องเห็ดหล่มครับ แต่ที่แท้มันเป็นเห็ดด่านนะครับผม เห็ดด่านนะครับเนาะ เนี่ย นะครับ นี่ครับผม เซาะไปเซาะมา ปะเห็ดโคนครับ เห็ดโคนเนี่ยเหรอ
เห็ดโคนแดง
เห็ดโคนแดง นี่ครับ พอหักนะครับ พอเนี่ยครับ นี่เนาะ เนี่ยครับ เอายำนะครับเนาะ ยำนี่ลำขนาดครับ เห็ดโคนนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้เฮามาเจ๊าล้ำไปครับ วันนี้นะครับเนาะ ถ้ามาดึกๆ นะครับเนาะ เห็ดมันจะออกนักกว่านี้ครับ เซาะไปครับผม พอครับ เปื้อนผมเซาะไปข้างหน้าป่ะครับ เซาะไปครับเพื่อนๆ เวลา <laughs> บ่าเดี่ยวนี้จะเตี้ยงคืนแล้วครับ แต่กะม่วนครับผม เซาะเห็ดมันเพลินครับผม ในคืนนะครับเนาะ ปะเห็ดเน่าเขาก็มีครับ วีจะถ่ายทำให้เพื่อนๆ ดูตลอดนะครับผม สำหรับการเซาะเห็ดนะครับ ในแบบบ้านวีนะครับผม เซาะไปครับ โอ้ อันนี้เห็ดโคนนี่ แม่นก่อ ฮะ
เห็ดโคน เห็ดโคน
นี่เห็ดโคนเนาะ
เห็ดโคน
นี่ครับผม นี่เห็ดโคนครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดโคนครับผม โอ้ ออกด้วยกันสามดอกครับผม ม่วนครับ ม่วนครับ นี่ ปะเห็ดโคนก็ม่วนครับผม นี่เห็ดนี่แปงนะครับผม เนาะ เห็ดนี่มันจะเขียมหน่อยครับ นี่เพื่อนผมเอานะครับเนาะ พอ นะครับ ฮากมันอยู่ลึกครับผม ฮากมันจะอยู่ลึกนะ เอายากครับ เห็ดโคนนะ แต่มันหายากครับผม เห็ดโคนนี่ครับ ถ้าใผปะนี่คือโจคดีครับผม เนาะ มาตรฐาน มาตรฐาน มาครับ มาเซาะด้วยกันครับผม นี่ครับ
เห็ดแดงกับเน่า
เออ เห็ดแดงนะ
แก่
เออ นี่มันแก่ไปแล้วครับ นะครับ นี่แก่ไปไงครับ อันได้อยู่วะ
ดี โอเค
แก่ นี่ครับ เห็ดโคนครับ สามดอก อ่ะ นี่ครับ สามดอก เพาะเอาแล้วครับ หาต่อครับ หาต่อ ม่วนครับ เซาะไปหาไปครับเพื่อนๆ เวลาประมาณนี้ก็บ่าเดี่ยวก็เกือบจะเตี้ยงคืนแล้วครับ เซาะเห็ดก็ม่วนครับผม ปะแหมดอกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่แหมดอกครับผม เซาะไปครับ ม่วนดีครับผม ปู้นครับ หน้าปู้นดอกครับ ยิ่งดึกยิ่งนักครับผม ยิ่งดึกยิ่งออกครับ นี่ครับ ยิ่งดึกมันยิ่งออกครับผม เห็ด สำหรับเห็ดนี่นะครับ เห็ดหล่มเนี่ยนะครับเนาะ ม่วนครับ มาได้เปื้อนสองคนครับผม เดี๋ยวแหมประมาณสักบ่กี่วันนะครับ จะเป็นเห็ดแดงครับผม เห็ดแดงนะครับ นี่แหมดอกครับผม ปู้นครับ นะครับ นี่แหมดอกครับ นี่ครับ ไปสามแต้มครับ นี่ครับ ได้ครับ นี่ครับ วันนี้ได้เยอะแล้วครับ สำหรับเห็ดนะครับเนาะ นี่ครับ ม่วนครับผม กู้เตื้อวีจะหันเปิ้นเซาะเห็ดแม่วันนะครับเนาะ แต่บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นบอกว่าเซาะแม่คืนครับ เซาะแม่คืนนี่นะครับ เปิ้นว่าแล้วครับเนาะ เซาะแม่คืนมันเย็นดีครับผม แล้วก็แหมอย่าง ถ้าเซาะแม่เจ๊าเองครับเนาะ สักประมาณสักตี 4 ตี 5 นะ มันจะบ่ค่อยตันเปิ้นนะครับ เพราะคนเซาะเห็ดก็นักอยู่นะครับ นะครับเนาะ เซาะไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับผม เซาะไปครับ เซาะไปเก็บไปนะครับเนาะ บางทีเฮาบ่หันมันครับผม ต้องผ่อดีๆ ครับผม บางทีมันอยู่ต๋ามปื้นใบไม้นะครับ อันนี้ นี่เป็นเห็ดแดงครับ นะครับ เห็ดแดงครับเนาะ มันแก่แล้วครับ แก่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เห็ดแดงครับ บ่ค่อยเอานะครับเนาะ นี่ครับ นี่แหมดอกแล้วครับ นี่แหมดอกครับ หมดครับผม เซาะไปด้วยกันครับพี่ๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมาะครับผม ดอกมันนะครับเนาะ นี่ครับ เซาะไปด้วยกันครับ บรรยากาศในคืนนะครับเนาะ มันจะวังเวงหน่อยครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังครับ บ้านเฮานะครับเนาะ บ้านวีเองครับผม บ้านมีหยังแล้วครับ นี่คือการเซาะหาเห็ดในคืนนะครับ ต๋ามป่านะครับผม เห็ดนี่มันชอบอยู่ตี้ดินแข็งๆ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเปื้อนวีก็อยู่ลุ่มนะครับผม แยกกันไปแล้วครับ แยกกันเซาะครับ ครับเนาะ นี่ครับ สำหรับการเซาะเห็ดคืนนี้นะครับผม เห็ดหล่มนะครับเนาะ สถิติวันคืนนี้ได้นักก่อครับเนาะ รอผ่อ รอผ่อ รอผ่อครับผม แล้วคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าผมจะปาเปื้อนๆ นะครับ มาผ่อว่าจะเป็นเห็ดอะหยังนะครับเนาะ วันนี้ อันนี้บ้านวีฮ้องว่าเห็ดหล่มนะครับ นี่ครับ ตี้เป็นบานก็มีครับ เป็นดอกก็มีครับ เป็นดอกนี่เอามาผัดนะครับเนาะ นี่ นี่ครับ เคยในนักอยู่ครับผม นักอยู่ครับผม มาตรฐาน มาตรฐานครับ คืนนี้ครับผม <laughs> ครับ เนาะ บางคนก็นอนเสียงกรนครับผม ดึกแล้วเนาะครับเนาะ เขาก็มากวนเขาเนี่ยครับ ม่วนดีครับ <laughs> นี่ผมไปเซาะเห็ดมาครับ มาหาทีมงานมาลัยทีมครับผม ดอกเสียงกรนครับผม เรืออยู่ทะเลครับ คลื่นมาเป็นห่า เป็นห่าครับผม นี่ครับ อันนี้
ใหญ่
อันนี้ยักษ์ อันนี้ดอกยักษ์ครับ ดอกยักษ์ครับ เหมาะครับผม ได้นักได้น้อยลุ้นครับ อันนี้ดอกมันนะครับ อันนี้ตี๋นเห็ดครับผม ดู ตกหัวไม่มือเลยครับ ดู
เนี่ยครับ เห็ดโคนไว้ตี
นี่เห็ดโคนนะครับ นี่เห็ดโคนนะครับเนาะ หลังจากเซาะได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับเนาะ เดินเก็บเห็ดกันคืนครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องมาสักประมาณสักตี 2 ครับผม เหมาะนะครับเนาะ เหมาะหน่อย เพราะว่าเห็ดมันจะเริ่มบานครับ เก็บออก เก็บออกครับ อันนี้เห็ดโคนครับผม เออ นี่เห็ดโคนวะ นี่เห็ดหล่มครับ อันพุ้นเห็ดโคนครับผม เบลอครับ มันดึกแล้วเนาะ ลูกใครรับครับ ครั้งแรกครับผมเนาะ ที่มาหาเห็ดด้วยเปื้อนครับ เนาะ เอาตำน้ำพริกนะครับเนาะ เอานึ่งนะครับ นึ่งก็ได้ครับ อันที่เป็น นี่ที่มันจี่มันนี่ครับเนาะ จี่จะอี้เนี่ยเอาผัดก็ได้ครับ เหมาะขนาดผม เนาะ อันนั้นก็ไม่ต้องไปฟังครับ เสียงกรนนะครับผม นี่ครับ เนาะ พอแล้วครับผม เหมาะครับ เซาะเห็ดคืนแรกกับเปื้อนครับผม อันนี้เป็น EP แรกนะผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ บีก็จะไปมาถ่ายแหมครับ กับเปื้อนในการเซาะเห็ดนะครับ ว่าจะได้เห็ดหยังครับ คลิปหน้าจะเป็นเห็ดแดงนะครับผมเนาะ เริ่มจะออกแล้วครับ เห็ดแดงออกครับผม เห็ดเหลืองครับ สะปะเห็ดครับผม คืนนี้ครับ เห็ดหนักขนาดครับผม รอรับชมครับผม รอรับชมคลิปหน้านะครับผม ในการหาเห็ดนะครับ มานี่ก็เห็ดหล่มครับ เห็ดหล่มหรือว่าเห็ดด่านนะครับผม เห็ดด่านนี่เนาะ
หมดแล้ว เห็ดด่าน
เห็ดด่าน ด่าน เห็ดด่าน เห็ดหล่มนะครับผม เห็ดหล่ม แต่มันชอบดินแข็งครับ มันออกดินแข็งๆ ครับผม มันกลับกันครับผม เห็ดหล่มทำไมบ่ออกตี้แบบดินเปียะๆ มันบ่ออกครับ มันกลับกันว่ามันไปออกตี้ดินแข็งๆ นู่นครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม วีต้องขอจากลาไปก่อนครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับผม ในการเซาะเห็ดนะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมของพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับผม สำหรับที่นี้ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ